สวัสดีครับ อยู่กับช่างบอลนะครับ ท่านใดสนใจ flash drive ครับผม สนใจ flash drive แบบไม่มีไฟนะครับผม นี่ครับ หรือสนใจลำโพงเนาะครับ flash drive เนาะครับเนาะ ติดต่อหาได้เนาะ อันนี้ทดสอบซื่อเด้อครับเด้อ มาลองให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นยี่ห้อของเขาเนาะครับเนาะ flash drive นะครับผม เดี๋ยวทำการเปิดเสียงให้เบิ่งเนาะ เสียงนกตูมครับ หรือเราจะเอาเมมก็ได้ครับผม ถ้าบ่เอา flash drive เนาะครับเนาะ นี่ครับ flash drive ดึงออกนะครับผม ท่านใดจะเอาเมมแม่นบ่ครับ อันนี้มีช่องเมมเนาะครับเนาะ เมมโมรี่การ์ดเนาะครับเนาะ กดลงเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเสียงเมมนะครับผม ถ้าท่านใดบ่เอาเมมเนาะครับเนาะ flash drive เราก็เสียบ flash drive เข้าไปเลยเนาะครับเนาะ หรือต้องการลำโพงแบบนี้ก็ได้ครับ เอาไปฮอดใช้งานเลย นี่ครับ เสียบเรียบร้อย ท่านใดสนใจครับผม ติดต่อเข้ามาหาช่างบอลได้เนาะ ของมีให้พร้อมส่งไปเนาะครับเนาะ นี่ครับผม flash drive ท่านใดสนใจก็สั่งมาได้นะครับผม ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ว่ามักอันแบบใดเนาะครับเนาะ เมมหรือ flash drive ครับ เสียงนก นกกวักอีลุ่มเนาะครับเนาะ ติดต่อเข้ามาเนาะ ได้เสียงเดียว สองเสียง สามเสียงก็ติดต่อเข้ามาเนาะครับ ที่เบอร์ 0839172872 นะครับ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับผม นี่ครับผม จัดไปครับผม สวัสดีครับ หมานครับ